อืม อืม ฟึง
ohshowzaaap Channel.
ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๋โชว์Zaaap Channel นะครับวันนี้มาในเมนู กุ้งลายเสือเนาะทุกคนเป็น เป็นกุ้งลายเสือแช่น้ำปลานะครับเราซื้อมาแช่เองเนาะ นี่ตัวใหญ่ๆเลยทุกคนนะครับก็อยากกินนานแล้วแต่ว่าไม่มีเวลาไปซื้อเนาะ Hello，大家好，我是宝宝们。今天我是啊大虾大苦虾，我不知道中国怎么说啊，我不知道中国有没，我相信是有，对吗？嗯，不要忘了啊，记得关注。ก็ก่อนที่จะไปชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกด subscribe นะฮะ ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะอาจจะไม่ได้พูดมากนะครับเพราะว่า มี เอฟ ซี บางคนแบบอยากฟังแค่เสียงอะไรเงี้ย เป็นแบบ ASMR อะไรเงี้ยเนาะ เขาบอกจะฟังก่อนนอนอะไรเงี้ยนะฮะมาทุกคน ไปแซ่บๆด้วยกันเนาะ ผักก็มีผัก เขาเรียกอะไรอ่ะ ผักกาดเหรอแล้วก็มีตัวนี้นะครับเป็นมะระนะฮะมะระ จีนนะฮะมีกระเทียมมีหอมแดงนะฮะ คลิปนี้ก็จะเลอะๆนิดนึงเนาะเอาเราเริ่มจากตัวใหญ่ๆก่อนเลยทุกคน โอ้ my gosh ใหญ่มาก เห็นไหมเห็นไหม สามตัวโลนะครับที่ได้มาวันนี้ เมนูนี้เขาจะเลอะๆนิดนึง เราไม่ได้แกะเปลือก แล้วดองไงเราดองทั้งกระดองเราเราดองทั้งเปลือกเนาะ เขาเรียกอะไรอะเปลือกใช่ ไม่รู้มันจะ เข้าเครื่องไหมเราดองประมาณ เท่าไหร่วะ หนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง โอเคไปค่ะทุกคน จะกินเผื่อทุกคนนะครับ ไป อืม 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 อ๋อ อืม อืมเดี๋ยว เพื่อความเร็วขออนุญาตแกะเปลือกไปด้วยนะครับ เผ็ดอร่อย特别好吃เสียซาซิมิว้าวอืม อืม อืมทุกคนดูดิ โอ้ my god น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดมาก เผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ 来吧，试。อืม ว้าว อืม อืม มาทุกคน Oh my god อืม อือหือ ไป อืม เดี๋ยวจะตามต่อนะครับ เจอกันใน TikTok Live นะครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ